ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีน้ำเงินสวยๆคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะสวยพรีเมียมมากๆเนื้อนุ่มระมุนสุดๆคุณลูกค้าขาด้วย texture ของเนื้อผ้าฝ้ายนะคะคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญนะเป็นงานทอขิดยกดอกคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนที่สวยแล้วก็นุ่มระมุนสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณพี่นะคะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่อนุสรานะคะอยู่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะวันนี้นะคะคุณพี่สั่งซื้อเนาะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีน้ำเงินจ้าซื้อหนึ่งผืนนะคะคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะคุณลูกค้านะคะสะดวกโอนโอนเพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเก็บเงินปลายทางนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็ยินดีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะขนาดนะคะผ้านะคะหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้านะคะสามารถนำส่งตัดได้เลยนะคะนำไปส่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะผ้านะคะเรา fix สีอบนิ่มให้เรียบร้อยคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยนะคะการส่งตัดการตัดนะคะก็จะเป็นแค่การอัดผ้ากาวนะคุณลูกค้าค่ะยึดเนื้อผ้านะคะกับยึดเนื้อผ้ากับผ้ากาวนะคะให้มีความติดกันคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอะไรคะผ้าฝ้ายผ้าไหมนะคะถ้าเราไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะผ้าจะหดแล้วก็ไม่สวยคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะนุ่มขออนุญาตแนะนำให้คุณลูกค้านะคะอัดผ้ากาวค่ะแต่ไม่ต้องใส่ซับในเลยคุณลูกค้าขาไม่ว่าคุณลูกค้าจะไปตัดเป็นผ้าถุงจะไปตัดเป็นกระโปรงนะคะคุณลูกค้าขาส่งตัดได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะผืนนี้สีน้ำเงินค่ะผืนนี้สีน้ำเงินคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะขอบพระคุณคุณพี่นะคะอนุสรามากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อสินค้านะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะหรือว่าจะมาช้อปปิ้งที่หน้าร้านนะคะอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดคุณลูกค้าคะอยู่ไม่ไกลจากศาลากลางอยู่ไม่ไกลจากบึงพลานชัยคุณลูกค้าคะและที่สำคัญนะเป็นจุด center ไม่ไกลจากสนามบินด้วยนะคะคุณลูกค้าขาสนามบินนะคะร้อยเอ็ดนะคะคุณลูกค้านะแวะมาชมแวะมาช็อปผลิตภัณฑ์สินค้านะคะก่อนกลับได้เลยนะคะมาเที่ยวร้อยเอ็ดอย่าลืมแวะมาที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยคิดถึงของขวัญของฝากร้อยเอ็ดคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะร้านแม่มะลิผ้าไทยจะมีสองสาขาคุณลูกค้าขาสาขาที่หนึ่งในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชรวมไปถึงสาขาที่สองสี่แยกบายพาสวาปีปทุมนะคะคุณลูกค้านะแวะดูแวะชมผลิตภัณฑ์สินค้าก่อนได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะนอกจากสีน้ำเงินแล้วมีสีอะไรอีกบ้างคุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะมีสีม่วงด้วยค่ะมีสีม่วงมาให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปด้วยนะคะมีสีม่วงให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปด้วยนะคะจะเป็นสีม่วงเข้มๆสีม่วงที่สวยมากๆคุณลูกค้าคะสวมใส่กับเสื้อเฉดสีม่วงได้ทุกเฉดเลยสวมใส่กับเสื้อเฉดสีม่วงได้ชุดเฉดเลยคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีม่วงผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีม่วงค่ะรับนะคะผืนนี้นะคะคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีม่วงสวยๆผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีม่วงสวยๆค่ะชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านะคะนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะผืนนี้สีม่วงผืนนี้สีม่วงค่ะรับสีม่วงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเก้าร้ ร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าค่ะและถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้ทางร้านตัดให้เหรอถ้าอยากให้ทางร้านตัดให้ก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะตัดเป็นผ้าถุงหรือว่าตัดเป็นกระโปรงก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากที่ทางร้านมอบให้คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เป็นผ้าพันคอขาวม้าค่ะ เป็นผ้าพันคอขาวม้านะคะ พร้อมด้วยกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แถมให้ฟรี แถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ของขวัญของฝากผลิตภัณฑ์ของฝากก็มีเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆขายดีอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับของขวัญของฝากที่ทางร้านจัดทำให้ค่ะ รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าค่ะ เฉดสีชมพูจะเป็นชมพูเข้มๆเฉดสีชมพูจะเป็นสีชมพูเข้มๆเพราะว่าถ้าเป็นเฉดนี้นะคุณลูกค้าขาเขาบอกเลยว่าใส่กับเสื้อนะคะที่เป็นสีชมพูได้ทุกทุกเฉดเลยคุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อสีชมพูได้ทุกทุกเฉดเลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษคุณลูกค้าขาเก้าร้อยเก้าสิบบาทสะดวกโอนโอนเพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมสีชมพูบานเย็นนะคะผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะคะลายแพรวาสวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขาทางร้านของเรานะคะเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะทอเครื่องทอขิดยกดอกคุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าทอเครื่องนะคะคุณลูกค้านะทอดีทอแน่นทอพรีเมียมค่ะคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยค่ะคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยค่ะผืนนี้สีแดงก็สวยนะไปสวมใส่กับเสื้อเฉดสีแดงคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะสีแดงนะคะสีแดงสดใสเลยนะสีแดงแป๊ดๆหรือว่าจะเป็นสีแดงก่ำหรือว่าจะใส่กับสีแดงมะเหมี่ยวคุณลูกค้าขาสีแดงพาสเทลก็ใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าส่งตัดได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าสวยพรีเมียมมากๆค่ะหนึ่งผืนนะคะก็ตัดได้เลยคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นกระโปรงทรงแคบกระโปรงทรง เอ ก็ตัดได้นะคะคุณลูกค้าขากระโปรงหางปลาก็ตัดได้เช่นเดียวกันค่ะถ้าผ้าถุงนี่ตัดได้เลยแต่ขออนุญาตให้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะขออนุญาตตัดให้ให้ให้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นผ้าถุงสำเร็จนะเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อผ้านะคะนี่ค่ะด้วยผ้าฝ้ายที่เยอะคุณลูกค้าขามีความหนานุ่มในตัวมีความหนานุ่มในตัวดังนั้นนะคะคุณลูกค้าขาเราตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างผ้านะจะนุ่มปิดปิดตรงบริเวณที่ปิดปิดตรงหน้าขาของเราตรงนี้จะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็มีน้ำหนักมากๆคุณลูกค้าขาสวยด้วยค่ะรวมไปถึงนี่เลยค่ะสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะสวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสีน้ำตาลเปลือกไม้สายคลาสสิกนะคะรับผืนนี้ไปตัดได้เลยสายคลาสสิกคุณลูกค้าขานี่เลยสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเปลือกไม้สวยๆจ้านี่เลยค่ะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยชื่นชอบสนใจสั่งซื้อผืนนี้ไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสวมใส่กับสีอะไรได้บ้างใช่ไหมถ้าผ้าผืนนี้เหรอใส่กับเสื้อเฉดสีเหลืองได้ทุกเฉดเลยใส่เสื้อกับเสื้อสีขาวก็ได้ค่ะคุณลูกค้าขาเสื้อผ้าไหมเสื้อลูกไม้นะคะ เสื้อผ้าฝ้ายเสื้อใยกัญชงคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะใส่กับเสื้อเฉดสีน้ำตาลสีเหลืองใส่ได้นะคะรวมไปถึงคุณลูกค้าขาเฉดสีขาวขาวโอโม่ขาวงาช้างคือใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่สะดวกโอนโอนเพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทโอนแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะให้เก็บเงินปลายทางนะสะดวกเก็บเงินปลายทางก็แจ้งได้เลยนะคะทางร้านจัดทำเตรียมระบบไว้ให้เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้นะพี่สวยเนาะผืนนี้สวยๆค่ะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายขายดีมากๆนะสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะหรือว่านะคะจะต้อนรับนี่เลยค่ะเทศกาลวันแม่ค่ะ วันแม่วันแม่นะคะคุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะเป็นค่ะนี่เลยสี สีสีฟ้าค่ะสีฟ้าเข้มๆค่ะ สีฟ้าเข้มๆค่ะคุณลูกค้าขาสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีฟ้าเข้มๆสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะเป็นอีกหนึ่งเฉดสีฟ้าที่สวยแล้วก็ใส่ได้กับทุกเฉดสีเลยนะที่เวลาใส่สีฟ้าใช่ไหมเวลาเวลาคุณลูกค้านะคะมีเสื้อเฉดสีฟ้าอยู่เนาะอยากได้ผ้าเนาะไปตัดผ้าถุงพอดีเลยอยากได้ผ้าไปตัดกระโปรงนะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลลายแพรวาผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลลายแพรวาคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวามีแอบมีอีกหลากหลายเฉดสีมากๆอยากให้คุณลูกค้านะคะได้ดูได้ชมนะคะกดติดตามกด subscribe กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมในรีวิวช่วงต่อไปเลยคุณลูกค้าขายังไงวันนี้นุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่นะคะอนุสรานะคะอยู่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะรวมไปถึงมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยมีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ด้วยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนนะคะคุณพี่ท่านใดอยู่จังหวัดอะไรรอดูรอชมค่ะ